โอเคครับผม สวัสดีครับ ก็ สวัสดีพี่น้องชาว YouTube ทุกคนนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหมูน้อยมันทุกเม็ดครับ คลิปนี้ก็ อยู่กับ Tractor Ford ครับ ช่วงนี้ก็อัดฟางวุ่นๆอยู่ครับ อาจจะ ไม่ได้ถ่ายทีมงานเท่าไหร่ ทีมงานก็ มีงานไถนะครับ แต่ว่าไม่ค่อยได้ติดตามนะครับ เพราะว่า ในทางผ่านเลยเอ้ยฟอร์ดครับ เห็นฟอร์ด ไถเสียงมันๆดีก็เลยอ่ะลงมาถ่ายดิ ไถอ่า สับตออ้อยนะครับ นี่ครับ หลังจากไถผ่านพรวนแล้วครับผม คันนี้ที่เด็ดครับผม โอ้คานหน้าอย่างใหญ่เลย ผมมองว่าแต่ไกลคิดว่าเป็นสองเพลา หกหกหนึ่งศูนย์ครับคันนี้ สองเพลาสองเพลา เฮ้ยเพลาเดียวเออไม่ใช่สองเพลาเว้ย ทนครับรุ่นนี้ แรงด้วยเออ แต่คานหน้านี่ใหญ่มากครับดูครับ โอ้ย แค่นี้ก็เหนื่อยแล้วครับ วิ่งตามไม่ไหว อ๋อแรงจัดแรงจัด ก็นี่ครับ จะแตกต่างกับ ตัวที่ไถครั้งแรกมากเลย ฝั่งนี้จะ นี่ครับ ประมาณนี้ต่างกัน เหมือนสับโต้ยเลยครับพูดง่าย สับตัวนี้เสร็จน่าจะลงผานสามครับ โอ้ย อ๋อ โอ้ เกือบไปแล้วครับ ดีโชเฟอร์บอกครับผม เต้นเต้นเต้นโอ้โห เกือบไปแล้ว <laughs> มองเห็นหรือเปล่าเนี่ย เกือบไปแล้วครับ นี่ครับเห็นไหม นี่ครับ เฮ้ยซูมเยอะไป นี่ครับ เกือบไปแล้วครับ อู้เยอะมากเลย นู่นครับไปถึงข้างบนนู่นเลย เกือบไปแล้วครับ แต่โอเคไม่เป็นไร ดีโชเฟอร์บอกครับ ไม่งั้นนี่ซวยเลย ก็นี่ครับความแตกต่าง ระหว่างที่ไถแล้วกับยังไม่ได้ไถนะครับ ปีนี้ก็ ปลูกอ้อยกันเยอะครับ โซนอำเภอบ้านกรวด นะครับ ก็คนปลูกก็ปลูกเยอะนะครับคนไม่ปลูกก็ไม่ค่อยมีคนปลูกเท่าไหร่หรอก ปลูกอ้อยนี่ถ้าทำได้ดีนี่ ดีกว่าทำนานะครับ ก็เหมือนฝนจะตกครับ ฟ้ามืดมาเลย เดี๋ยวมาชมกันต่อครับอีกนิดนึง ตรงนี้ตัดอ้อยสดครับ ปีนี้นี่ โรงงานจะเน้นเลยครับตัดอ้อยสด นะครับเพื่อ อลดฝุ่นครับผม แล้วก็ จะได้น้ำตาลที่บริสุทธิ์แท้นะครับ นี่เขาว่ากันอย่างนั้น แปลงนี้ก็ สิบกว่าไร่ได้อยู่ครับ ประมาณสิบสองไร่ จวดจวดจวด โอเคครับผม คลิปนี้ก็ ต้องขออำลากันเพียงเท่านี้นะครับก็ขอบคุณครับสำหรับการติดตามรับชมนะครับ ขอบคุณทุกกำลังใจครับ ปีใหม่แล้วครับเดินทางกลับบ้านปลอดภัยนะครับ โอเคครับคลิปนี้ก็ บายบายแล้วกันนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ